สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยฮานอยรวมในวันที่ยี่สิบห้าให้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางฮานอยรวมค่ะ แค่เป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ แอดได้คำนวณได้ลงแล้วนะคะ วันที่ยี่สิบห้านะคะฮานอยรวม ในตารางแอดมีสองมีศูนย์มีสองมีห้าเจ็ดหกห้านะคะ ฟันรูดที่ห้านะคะฮานอย คู่แรกนะคะศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าสองเจ็ดสองหกสองห้าห้าเจ็ดห้าหกห้าห้านะคะ ฟันธงที่ห้านะคะ ตัวเน้นตัวฟันคือตัวที่แอดวงนะคะศูนย์ห้าสองห้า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 เจ็ดนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบไม่ชอบผ่านเลยนะคะ ลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่รู้ได้นะคะว่าหวยจะออกอะไรนะคะ แค่แนวทางแค่การคิดคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าหลุดยังไงแอดก็ขอโทษทีนะคะ แค่การคิดคำนวณ ยังไงแอดก็ขอฝากช่อง YouTube เก้าเก้า แอ พี พารวยด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ